อ่า เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสาร วันนี้มาเจอ ลังบอน <laughs> สวยมากเลย
สุครีบจัดทัพ
อืม นี่เจ้าของ
สุครีบจัดทัพค่ะ
<laughs> อันอะไรนะจ๊ะ
สุครีบจัดทัพ
สุครีบจัดทับเป็นบอนเก่าเหรอจ๊ะ
ค่ะ เป็นบอนอยู่ในตับรามเกียรติ์
อืม อืม แนะนำเลยพี่
ค่ะ
อืม สวนอยู่ไหนก็บอกได้นะ เผื่อจะมีลูกค้าหรือว่าเก็บไว้
ไว้ค่ะเก็บไว้
<laughs>
มีแอบมีแอบ
อืม
สวย
อันนี้
นี่จุลพล
จุลพลนะจ๊ะ เป็นบอนเก่าเหมือนกันเหรอ
เป็นบอนเก่าค่ะ
อ๋อไม่ค่อยเห็นเนาะ
อืม
นี่มัคควานรังสรรค์
อ๋อสวย
นี่มัคควานรังสรรค์สวยจังเลย
แล้วก็นี่ไกลทองประเสริฐ
โอ้ไกลค่ะ
อ๋อ นี่มัคควาน
ค่ะ
มัคควานรังสรรค์นะจ๊ะ อันนี้ไกรทองประเสริฐ ใครอยากได้ต้องมาจีบพี่เขานานๆหน่อยนะ <laughs> พี่เขาหวง
นางนางสวาหะใบสีชมพู
อ๋อ
อ่างต่อหา
อันนี้นางสวาหะนะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นบอนเก่าเหมือนกันเหรอจ๊ะ
บอนเก่าค่ะนั่นแววดาวก็บอนเก่า
อืม แววดาวเคยเห็นกันไหมเอ่ย
ค่ะเป็นบอนที่ไม่ค่อย
อืม
เห็น
เป็นบอนที่ไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะ
ค่ะ
อ่า ที่นี่มีแต่บอนสวยๆ แล้วก็บอนหายากนะจ๊ะ บอนสวยๆ แล้วก็บอนหายาก พวกนี้อะไรอ่ะ สีหวาน
ชมพูสวรรค์
อืม
ๆ ชมพูสวรรค์ ที่อื่นมีไหมพี่
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเนาะไม่ค่อยเห็นอ่ะ
มีที่นี่ที่เดียวเหรอ
ก็ไม่รู้สิพี่เก็บมา
อ่า
พี่เก็บมานาน
ชื่ออะไรนะ
ชมพูสวรรค์
โอ้โห ชมพูสวรรค์ทำไมสวยจังเลยเนี่ย สวยมากนะจ๊ะ ถ้าปล่อยปล่อยไหมเนี่ย
ยังค่ะมีต้นหน่ออยู่นั่นเดี๋ยวจะแยกให้ค่ะจองไว้ก่อนได้
อืม
หน่อกำลัง
<laughs> หน่อเท่าไหร่จะได้แนะนำ
หน่อกำลังขึ้นนะ
หน่อเท่าไหร่จ๊ะ จะได้แนะนำให้
ยังไม่คิดอยู่ในใจ
<laughs> อยู่ในใจ <laughs> ใครสนใจก็ติดต่อมานะจ๊ะ ศูนย์แปดสองห้าห้าแปดหนึ่งเจ็ดห้าสามนะจ๊ะ ศูนย์แปดสองห้าห้าแปดหนึ่งเจ็ดห้าสาม อือหือ อันนี้อะไรอ่ะ
นั่นอ่าชมพูเอ่อ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ค่ะ
อ๋อ
บัวสวรรค์นะจ๊ะ อันนี้บัวสวรรค์
ค่ะเป็นไม้เก่าเหมือนกันค่ะ
เป็นไม้เก่า
อืม
อืม สุดยอดเลยพี่
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะจะมีของสวยๆซุกซ่อนไว้
อืม
นั่นจะมีอ่า พรหม
อันนี้
อัปสร
อ๋อ อันนี้อับ
สรสวรรค์
อับสรสวรรค์
นั่นพรหมพิรามพรหมพิมาน
อันนี้
พรหมพิมาน
พรหมพิมานนะจ๊ะ พรหมพิมาน อันนี้หาดหนุมาน
ค่ะหนุมานอม
อมพระพรา ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม หนุมานอมพระพรา ตัวนี้อะไรพี่แปลก
ด่างเกยชัย
ๆด่างเกยชัย
บอนเก่าไม่มี
อ
ไม่มีออืกสู่ท้องตลาด
ม ด่างเกยชัยเคยเห็นไหม
ด่างเกยชัยเป็นเหมือนจระเข้อะค่ะเขาเรียกว่าด่างเกยชัย
อื ม
ชื่อจระเข้อะค่ะ
ชื่อจระเข้นะจ๊ะ ชื่อมันชื่อจระเข้
ค่ะเขาเรียกจระเข้
หรือด่างเกยชัย
ค่ะเพราะว่ามันจะเหมือนรูปร่างเหมือนจอเหมือนปากจระเข้อะค่ะแหลม
อืม อื มแหลมๆอันนี้อะไรพี่แปลกดี
ๆอ่ามิ่งมงคล
มิ่ง อ่ามิ่งมงคล แล้วลายๆนี้
ลายลายนั่นอ่าคุ้มเพชร
คุ้มเพชร
คุ้มเพชรเป็นบอนเก่ามากเก่ามาก
แต่ละชื่อ สวยมากเลยนะจ๊ะเนี่ย อันอันอันนี้ล่ะ
อันนั้นอ่าเทพนาคา
เทพนาคานะจ๊ะ เทพนาคา อันนั้นล่ะจ๊ะ
อันนั้นคุ้มทอง
คุ้มทองนะจ๊ะ
สวยมากสวยมาก
สวยมากสวยมาก
ต้นโปรดต้นโปรด
ต้นโปรดของพี่เขาเลย
อ๋อ
อืม วันนี้จะมาดูชายชนก็เลย เอ่อ เป็นความโชคดี <laughs> เป็นความโชคดี ปกติไม่ค่อยมีใครได้ขึ้นมาพี่เขาบอก
อ๋อ
เราก็เลยโชคดีไป <laughs> อันนั้นละพี่อันนั้น เนี่ยเป็นสีจุดๆเอ่อลูก
อ่า ลูกไม้ค่ะลูกไม้แม่
ลูกไม้ก็สวยเนาะอืม
ค่ะลูกไม้ ลูกไม้แม่อ่าแววมยุราเขาจะเหมือนแม่
แม่ แม่แววมัยุรานะจ๊ะ
ค่ะแม่เขาแมวแววมยุรา
เป็นลูกไม้
จะเหมือนแม่
ไอ้เขียวเขียวเขียวๆขาวๆนั่นนะอะไร
ก็ลูกไม้ค่ะส่วนมากฝั่งโน้นจะเป็นลูกไม้เยอะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นลูกไม้นะจ๊ะฝั่งนู้นนะ
ค่ะลูกไม้จะเยอะ
อืม ส่วนใหญ่เป็นลูกไม้ อืม เยอะเหมือนกัน แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ลูกไม้เหมือนกัน
ฝั่งนี้ยังไม่รู้ชื่อค่ะเอาเมล็ดมาเพาะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ต้องรอเขากัดสี
เหรอ
ค่ะก็จะมี
เกิดจากเมล็ดนะจ๊ะ
ค่ะตัวนี้
อืม
นางไม้
อืม
นี่ไม้เมล็ดทั้งนั้นนะคะ
โอ้ ไม้เมล็ด อืม นี่ก็ไม้เมล็ดเหรอพี่
ค่ะไม้เมล็ดสิบกว่าสายพันธุ์นะคะที่ซื้อมาเพาะก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรต้องรอเขา
โอ้
อืม
กัดสี
สุดยอดเลย ไอ้แดงๆเนี่ย แดง
แดงๆนี่อ่าธิดาสวรรค์
ๆ เอ่อ ธิดาสวรรค์นะจ๊ะ ตัวนี้นะธิดาสวรรค์และไอ้แดงๆอีก
ค่ะตัวนี้ธิดาสวรรค์ อันนี้อ่าเจ้าหญิงเจ้าหญิง
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงทอฝันหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเป็นเจ้าหญิงธรรมดาเนี่ย
เจ้าหญิง ที่หนูสั่งมันเป็นเจ้าหญิงนิรันดรเคยได้ยินไหม
ใช่ค่ะนี่เจ้าหญิงเนี่ยก้านแดงจะเป็นขุนแผน
ตัวไหนจ๊ะ
ตัวกลางๆเตี้ยๆเนี่ยค่ะเนี่ยขุนแผน
อ๋อ อันนี้บอนขุนแผนนะจ๊ะ
ค่ะ
และอันนี้พระพันวษาหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่พระพันวษา
พระพันวษา
นี่หงเหิน
อ๋อเนี่ยเหรอหงเหิน
พระพันวษา
ค่ะตัวนี้หงเหินตัวจริง
ตัวนี้หงเหินตัวจริงเสียงจริงสวยมาก
สวยมากสวยมาก
อันนี้ก็คงเป็นมิ่งมงคลเนาะ
ใช่ค่ะ นี่ มัจฉานุไม่ค่อยมี
มัจฉานุ เป็นบอนเก่าบอนโบราณเนาะ แล้วไอ้นี่เด็แดง
นี่เหมือนบับเบิ้ลนะพี่ว่า
มาเปิดแล้วเนี่ยคะนี่ก็สวย
ๆเหมือนบับเบิ้ล
นี่เทพพิทักษ์
เทพพิทักษ์
โอ้ไม่ค่อยได้ยินเลย
เป็นบอนใบกาบ
เอ อเทพพิทักษ์
อืม
เป็นบอนใบกาบ
อ่า นี่แดงๆเนี่ย อุ้ยแดงสวย
นั่นโอ้
สวยเนาะ
นางปริ้ว
เหรอ
นางพริ้ว
นางพลิ้ว
ค่ะนางพริ้ว
อ๋อลูกพลิ้วเออเออโอ้สวย
แล้วทำไมไม่เหมือนที่บ้านเรา
เออทำไมอันนี้สวยกว่านะ
อืม ที่บ้านเราก็มีอยู่ต้นหนึ่งแต่ว่า
อ้าวแต่นี่ไม่
กระดูกมันไม่ชัดอย่างนี้
อืมอันนี้สวยอ่ะ
อืม นางพริ้ว แสดงว่าของเราอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วมั้ง
หรือปลอม
<laughs> น่าจะไม่ใช่
เราไม่รู้โอ้
น่าจะไม่ใช่
ขาวๆนี่ล่ะ
ยไม่น่าเชื่อรังบอล
อ่า ลูกไม้มั้งคะพี่ก็ไม่แน่ใจขาวๆ
เป็นลูกไม้
ต้น ต้นแม่
โอ้ ชายชน
ชายชนต้นแม่
มาหลบแอบอยู่นี่เอง
ต้นแบบ
ชายชนต้นแม่นะจ๊ะ นะจ๊ะ ถ่ายให้ดูรอบๆ แดงๆนั้นก็ลูกไม้เหรอ
ค่ะลูกไม้เหมือนเพชร
แล้วนี่อะไร
เนี่ยค่ะที่บอกไปเมื่อกี้ไงค่ะ
อ๋อ บอกไปแล้วเนาะ
ทุกคลีบจากทัก
เอาวนอีกรอบ <laughs> เผื่อใครยังไม่เต็มอิ่ม
สวยจริง
<laughs> สวยจริงๆ โอเคจ้ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะพี่ฝากอะไรไหม
ไม่อะค่ะ งกบอลค่ะ
<laughs> งง <laughs> เจ้าของสวน <laughs> โอเคจ้ะ ฝากกดติดตามบ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้บ้านภูตะวันเกษตรปลอดสารเนาะ อ่ะ เจ้าของสวนอีกรอบ
ค่ะ เจ้าของสวนสวยค่ะ
<laughs> สวยสวย
ๆสวยสวย ดอกก็สวยคนก็ส